ถวิลแฉข้อเท็จจริงสลายม็อบเปลี่ยนระบุสอช.สลายม็อบแดงถูกกฎหมายเชื่อธาริตไม่เปลี่ยนสี ชูวิทย์โชว์คลิปถล่มเฉลิมแฉบ่อนออโต้พื้นที่สน.คลองตันเปิดท้าอำนาจจี้ยิ่งลักษณ์เขี่ยเฉลิมพ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำวงการตำรวจล่มสลาย บุกจับ3ใน8ผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเรือนจำเมืองคอนรวบอดีตผู้คุมโดนไล่ออกชุดแรกพร้อมภรรยาดีเดย์จับกลุ่มที่เหลือทุกรายเด็ดขาด ชายเพี้ยนแต่งเป็นพระจุดไฟเผาตัวเองที่อนุสาวรีย์ชัยพลเมืองดีเห็นช่วยดับไฟ เคี่ยวข่าวให้ข้นค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับเราก็เริ่มต้นกันมาเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็มีเรื่อง
ครับ
ที่ให้พูดคุยกันมากมายนะโดยเฉพาะเรื่องทางการเมืองนะ
ครับ
เรื่องทางการเมืองนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลทำงานมาครบ1ปีแล้ว
ใช่ครับ
นะฉะนั้นวันนี้การติดแท็กก็เลยเป็นเรื่องของ1ปีรัฐบาล นะฮะ
แสดงความเห็นเข้ามา
นี่นะฮะ แสดงความเห็นเข้ามาได้1 ปีรัฐบาลนะฮะจะพูดถึงเรื่องผลงานจะพูดถึงเรื่องปัญหา
ครับ
หรือว่าความประทับใจหรืออะไรก็ได้นะฮะก็เชิญเลยนะฮะทั้งทาง SMS แล้วก็ทาง Twitter
ครับ
ส่งเข้ามานะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มีเสื้อมอบให้เหมือนเดิมนะฮะ 5ท่านนะฮะ
ใช่ครับ 5ตัว5ท่านเหมือนเดิมนะครับซึ่งผู้โชคดีเมื่อวานนี้นะครับก็มี5รายชื่อขึ้นมาแล้วนะครับ คุณวุฒิชัยมัสอุดีจากขอนแก่นนะครับคุณโชตินันท์ชุมทองจากจังหวัดพัทลุง คุณเกศชยามงคลธนบดีจากลพบุรีคุณพนิดาจันทีจากจังหวัดภูเก็ตและคุณรวงทองเนตรโสมจากสมุทรปราการนะครับ ทั้ง5ท่านก็ได้รับเสื้อนะฮะข่าวข้นคนเนชั่นไปสวมใส่นะครับ
ครับ เอาละฮะวันนี้เรามาเริ่มต้นข่าวดีๆนะครับเวลา
ครับ
16:44 น.นะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะครับไปยังวัดสุวรรณารามอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับเพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานป้องกันอุทกภัยบริเวณพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลสำนักชลประทานที่ 11กรมชลประทานอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อเสด็จถึงวัดสุวรรณารามนะครับก็ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำอุโบสถทรงประเคนจตุปัจจัยแทธรรมถวายพระราชวิริยาลังการ เป็นเจ้าคณะอำเภอพุทธมณฑลและพระครูสุวรรณสุภกิจเจ้าวาดวัดสุวรรณารามนะครับจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งหมายเลขกร911ออกจากวัดสุวรรณารามล่องตามคลองมหาสวัสดิ์ไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลรวมระยะทางทั้งสิ้น6 กิโลเมตร
ครับ
นะครับนี่นะฮะตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทอดพระเนตรการขุดลอกคลองมหาสวัสดิ์การจัดทำคันดินการปลูกหญ้าแฝกป้องบนคันดินตลอดจนการปรับปรุงประตูระบายน้ำสองฟากทางด้วยความสนพระราชหฤทัยนะครับ ท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์อย่างเนืองแน่นตลอดสองฟากฝั่งคลองนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ก็ได้รับเสด็จด้วยนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรมชลประทานนะครับ
ครับ
กระทั่งเวลา 17:28 น.เสด็จถึงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลเสด็จขึ้นสู่อาคารประทับรับรองทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นเสด็จเข้าสู่ห้องประทับรับรองทรงลงพระนามาภิไธยและทรงลงพระนามในสมุดเยี่ยมประทับพักพระราชอิริยาบถและพระอิริยาบถตามพระราชอัธยาศัยนะครับ นี่ฮะสองฝากฝั่งนะครับ
ครับ
ถ้ามีประชาชนก็จะมาเฝ้ารอรับเสด็จนะครับ
ครับ
นี่นะฮะจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปยังศาลาแปดเหลี่ยมนะครับ เพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานป้องกันอุทกภัยและพระราชทานแนวพระราชดำริในด้านการป้องกันอุทกภัยในอนาคตนะครับความว่าตามที่เกิดอุทกภัยใหญ่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศเมื่อปี 2554 รัฐบาลตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนและความเสียหายเกิดจากภัยพิบัตินะครับจึงได้มีการบูรณาการในการป้องกันปัญหาอุทกภัยเกิดขึ้นนะครับ
ครับ พลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่าพระองค์มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนริมสองฝั่งคลองช่วยดูแลรักษาความสะอาดรักษากฎหมายเพื่อเป็นสมบัติตกทอดแก่ลูกหลานต่อไปพร้อมกับมีรับสั่งนะครับว่าคลองมหาสวัสดิ์น่าจะเป็นคลองแห่งการท่องเที่ยวได้และรัฐบาลเองก็น้อมรับแนวพระราชดำริต่อไปนะฮะ
อืม
รับสั่งกับอธิบดีกรมชลประทานนะครับบอกว่าทุกคนมีบทเรียนในอดีตมาแล้วให้นำบทเรียนในอดีตนั้นมาใช้ด้วยนะฮะ
อืมอืมนี่นะฮะ คุณกำนันที่ตำบลงิ้วลายคุณวิมลเขียวแสงบอกที่นี่เนี่ยนะฮะตอนน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยท่วมแบบท่วม
ครับ
100%
ครับ
ท่วม 100% คือหมดเลยนะฮะทั้งหมด
คลองมหาสวัสดิ์นี่เราได้ยินบ่อยมากนะฮะเป็นคลองใหญ่นะครับแล้วก็น้ำล้นคลองนี้ไปท่วมนะครับพื้นที่พุทธมณฑลเนี่ยโดนตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
เอาแล้ววันนี้นะครับทางเลขาธิการวุฒิสภาได้แจ้งนะครับว่า ล่าสุดได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้คุณนิคมไวยรัชพานิชเป็นประธานวุฒิสภาแล้วตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาได้มีมติเลือกเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับวันพรุ่งนี้เวลา 8:09 น.จะจัดพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานวุฒิสภานะฮะ
ครับ
นะฮะ ไหนๆเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคลองนะครับไปเรื่องสภาพอากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมีการ แถลงข่าวเรื่องของสภาพอากาศนี่เยอะเลยนะครับบอกว่าประเทศไทยจะมีฝนหนาแน่นแล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มที่พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็เตือนประชาชนที่อยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำทางน้ำไหลผ่านนะครับหรือว่าริมชายฝั่งทะเลเตรียมรับมือเลยนะครับฝนจะตกหนักในช่วง 24 ถึง 25 สิงหาคมก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์นี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นกันนะครับมีรายงานว่าภาวะฝนทิ้งช่วงส่งผลให้ตั้งแต่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้ง 6 จังหวัดแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีสุรินทร์บุรีรัมย์นครศรีธรรมราชพัทลุงพังงาสุราษฎร์ธานีนะครับสุรินทร์เนี่ยนะฮะเจอภัยแล้งประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเนี่ยนะฮะ12 อำเภอบุรีรัมย์ 6 อำเภอนครศรีธรรมราช 13 อำเภอพัทลุง 11 อำเภอพังงาที่อำเภอเกาะยาวนะครับ3ตำบล 8 หมู่บ้านแล้วก็สุราษฎร์ธานี 7 อำเภอนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีการเตือนนะครับว่าในช่วงวันหยุดยาวคนที่จะออกเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยการใช้รถใช้ถนนขอให้ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจุดตัดทางรถไฟทางโค้งเหล่านี้เป็นต้น
อืม อืม
นี่เรื่องการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนานๆปภ.จะเตือนสักทีนะ
เออ
อืม
เพราะหลังๆมันชอบมีไงว่าพอถึงรางรถไฟแล้วมันไม่มีที่กั้น
อืม
ใช่
แล้วคนก็จะมักจะขับผ่านไปผ่านไป
อืม อืม
อืม
โดยที่ไม่มองรถไฟ
ครับ
เออ
นะฮะ
นี่นะฮะ อ่ะเอาละเดี๋ยวเราพักกันก่อน
ครับ
นะเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาพูดคุยกันหลายเรื่องโดยเฉพาะมีความคืบหน้าเรื่องของกรณีควายบุญมาด้วยนะที่ไปที่ศูนย์อนุรักษ์นะฮะควายไทย
อ่า
แล้วก็หายไป
ครับ
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ